จากเหตุการณ์ปะทะที่ไทยกับกัมพูชานะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทำให้นักวิเคราะห์ต่างชาติออกมาประเมินนะคะว่ากัมพูชาจะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่าประเทศไทยค่ะถึงแม้ว่ากัมพูชานั้นจะมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวคิดเป็นร้อยละเก้าของ จี ดี พี แต่เครื่องมือในการรับมือกับความเสี่ยงนั้นยังมีน้อยกว่าและถ้าการสู้รบนั้นมีการยืดเยื้อแน่นอนนะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคการลงทุนของกัมพูชาค่ะ ศรีปรณาบาเจอนี่นักวิจัยจาก Observer Research Foundation ออกมาระบุนะคะว่าการปะทะแม้ในระยะสั้นอาจจะกระตุ้นให้หลายประเทศออกคำเตือนด้านการเดินทางซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยและการบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวแต่กัมพูชาจะกระทบหนักกว่าประเทศไทย ถึงแม้กัมพูชาจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวคิดเป็นเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งดูเหมือนน้อยกว่าประเทศไทยแต่กัมพูชามีเครื่องมือรับมือวิกฤตน้อยกว่าไทยมากเช่นขาดกองทุนสำรองทางการคลังที่ใหญ่ระบบสวัสดิการที่เข้มแข็งหรือคณะกรรมการการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีอำนาจประสานงานแบบประเทศไทยบาเนอร์จี้ย้ำว่าความไม่สงบเพียงไม่กี่วันก็สามารถสร้างผลกระทบระยะยาวต่อภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชาได้เพราะประเทศมีทางเลือกในการรับมือทางเศรษฐกิจจำกัดกว่าไทยมากขณะเดียวกันผลกระทบต่อไทยอาจจะน้อยกว่าเพราะโครงสร้างการท่องเที่ยวโดยโจชัว เคอร์แลนติกนักวิจัยอาวุโสจากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ ซี เอฟ อาร์ ระบุว่าเหตุปะทะชายแดนจะไม่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อไทยเนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวหลักเช่นกรุงเทพ เชียงใหม่ และภูเก็ตอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ชายแดนมากกว่า สองร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลเมตรทำให้ไม่อยู่ในจุดเสี่ยงโดยตรง ข้อมูลจาก The Vacationer ระบุว่า กรุงเทพและภูเก็ตยังเป็นเมืองที่สร้างรายได้ที่สูงสุดจากนักท่องเที่ยว โดยคาดว่ามีรายได้รวมเกิน หนึ่ง ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่กัมพูชาอาจเผชิญกับปัญหาซ้ำซ้อน เพราะนอกจากจะพึ่งพาการท่องเที่ยวแล้ว เศรษฐกิจยังพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งก็มีความอ่อนไหวต่อปัจจัยความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าสถานการณ์ไม่คลี่คลายในเร็ววัน ทั้งสองประเทศอาจสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวหลายพันล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะประเทศกัมพูชาที่อาจต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานกว่ามาก นอกจากนี้หากพิจารณาบทเรียนในอดีต นักวิเคราะห์ยกตัวอย่างเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ทำให้มีการยกเลิกทริปท่องเที่ยวในพื้นที่อีสานตอนล่างจำนวนมาก และทำให้การท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนฝั่งกัมพูชาลดลงอย่างน้อยร้อยละยี่สิบ ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่ในครั้งนี้สถานการณ์ยิ่งน่ากังวล เพราะเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า และความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวก็ยังเปราะบางค่ะ ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้นะคะ ไม่เป็นเพียงแต่ประเด็นด้านความมั่นคงเท่านั้นค่ะ แต่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ซึ่งนักวิเคราะห์เองก็ออกมาประเมินแล้วค่ะว่าประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่า ในขณะที่กัมพูชาเองนะคะ อาจจะมีเครื่องมือในการรับมือที่ค่อนข้างจำกัด อาจได้รับผลกระทบที่หนักกว่าค่ะ โดยเฉพาะด้านของการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศค่ะ